สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ เอาวันนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนกันนั้นครูยุ้ยนะคะ ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าชื่อเรื่องอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ต้นไม้ที่รัก ฉันคือต้นไม้ สูงใหญ่ใบหนา ทุกต้นมีค่า มารู้จักกัน พูดถึงต้นไม้ มากมายหลายพัน คุณค่าอนันต์ ปลูกกันทุกที่ อย่างเช่นมะพร้าว เนื้อขาวน้ำมี หนูรู้จักดี ใบรีเรียวยาว มะม่วงมะขาม ไม้งามเนื้อขาว รดน้ำเร็วเข้า ติดดอกออกผล พันไม้นานา คุณค่ามากล้น ปลูกขายไม่จน สร้างบ้านสร้างเมือง เป็นเพราะมนุษย์ ขุดตัดถางพง ต้นไม้ลดลง ไม่ปลูกทดแทน ฉันคือต้นไม้ ไม่คิดโกรธแค้น ถ้าปลูกทดแทน ฉันแสนดีใจ เป็นแหล่งต้นน้ำ ชุ่มฉ่ำเย็นใส ผู้คนทั้งหลาย ได้ใช้ยังชีพ หนูเห็นประโยชน์ โปรดช่วยรักษา ต้นไม้มีค่า อย่าคิดทำลาย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ แล้วคุณครูจะมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะคะ เด็กๆเตรียมตัวไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับครูปิ่นอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูปิ่นก็จะมาสอนในเรื่องของต้นไม้นะคะ ครูปิ่นอยากจะถามเด็กๆว่าต้นไม้เนี่ยมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตคะ ไหนเด็กๆลองบอกครูปิ่นสิ ต้นไม้นะคะเป็นพืชที่มีชีวิตนะคะ ก็จะเหมือนมนุษย์หรือว่าคนนะคะ ก็คือต้นไม้เนี่ยจะกินอาหารนะคะ ทางรากนะคะ แล้วก็หายใจทางใบไม้นะคะ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโต แล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะ ก็จะเหมือนมนุษย์นะคะ หรือว่าคนนะคะก็คือจะกินอาหารทางอะไรคะทางปากใช่ไหมคะ แล้วก็จะหายใจทางอะไรคะ จมูกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตเหมือนกันใช่ไหมคะ จากที่เหมือนครูปิ่นใช่ไหมคะ ก่อนที่ครูปิ่นจะโตขนาดนี้เนี่ย แต่ก่อนครูปิ่นก็เคยเป็นอะไรคะอยู่ในท้องแม่แล้วก็เกิดมาเป็นน้องแอแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาใช่ไหมคะก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะมีลูกมีหลานได้นะคะต่อไปนะคะครูปิ่นนะคะก็จะมาสอนนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ เราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้นั้นมีอะไรบ้าง ดูนะคะหนึ่งก็คือรากนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลำต้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผล แล้วก็มีดอกนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้นั้นมีอะไรบ้าง เราจะมาทบทวนพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมๆกันนะคะ 1ก็คือราก 2ก็คือลำต้น 3ก็คือกิ่ง 4ก็คือใบ 5ก็คือดอก 6ก็คือผล เด็กๆก็ได้เรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็ไปทำกิจกรรมศิลปะต่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะส่วนประกอบต่างๆของต้นไม้และระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆคะเรามาดูกันสิคะว่าส่วนประกอบของต้นไม้ในรูปนี้มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่อันแรกนะคะมีราก มีลำต้น มี ผล มีดอกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีใบนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะให้ครบทุกอันนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีต้นไม้ของเด็กๆให้สวยงามนะคะค่ะต่อไปเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะที่ร่างไว้แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะมาดูสิคะว่ารูปภาพนี้คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ คือตัวกอไก่ใช่ไหมคะ เด็กๆคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะเด็กๆ เราก็ลากขึ้นมาแล้วก็เขียนแบบนี้นะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เขียนให้ครบทุกตัวแล้วอย่าลืมระบายสีรูปไก่ให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย